บักจ๋อย ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ไปเที่ยวไหนดี
ไม่อะอยากนอนซุกกระสอบอยู่บ้าน หนาวว่ะ
กูว่าเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นบนภูเขากันดีกว่า ช่วงนี้สวยนะมึง
ไอ้ส้ม มึงนึกว่าไปตลาดบ่แค่คิดกูก็ขนคิงลุก
สุดท้ายมึงก็ไป
มึงบังคับกูนี่หว่า ดันขู่จะจะไม่ทำกับข้าวเลี้ยงกูได้
กูการเดินทางครั้งนี้ต้องสนุกแน่ เราอาจค้นพบสมบัติก็ได้
สนุกกับผีมึงสิ หนาวก็หนาว นอนอยู่บ้านดีๆ ต้องมาเดินให้เมื่อย
ขี้ใครวะ ซวยแต่หัววันเลย
โอ้มึงรับโชคทองแต่หัววันเลยเหรอ
โชคกับผีมึงสิ ขี้บักแดงโน่น วันหลังเจอพ่อมันจะตบกระบาลสักที ปล่อยลูกขี้เลี่ยราดไปทั่ว
เฮ้ย ไอ้จ๋อย ในพุ่มไม้ต้องมีสิงโตแน่เลย
จริงเหรอ ทำยังไงละทีนี้ กูยังไม่บอกลายายน้อยเลย กูไม่น่าเชื่อตามมึงมาเลย อ้าว ก็แค่กระรอกทำเป็นตกใจไปได้
พากูตกใจไปด้วย หัดดูดีๆก่อน ไม่ใช่พูดไปเรื่อย กูว่ามันต้องไปทางนี้แหละ กูได้กินแมวตัวอื่นข้างหน้า
มึงมั่วละทางโน้นมาทางลงเขา มึงนี่ไม่รู้จัก เตรียมแผนที่มาด้วย
ดูมืออาชีพอย่างกูให้ดีนะเจ้าจ๋อย เวลาเดินต้องทรงตัวให้มั่นคง
ไอ้ส้ม ระวังนะมึง ขอนไม้มันลื่น ตกไปมึงหนาวตายแน่
อ้าว เฮ้ย กูว่าแล้ว พูดไม่ทันขาดคำ เป็นไงไล่มืออาชีพเหรอ
ไอ้จ๋อย แถวนี้มีผีหรือเสือไหมวะ
มันดูเงียบๆวังเวงว่ะ
เฮ้ย เข้าป่าเขาไม่ให้พูดถึงผี กูยิ่งกลัวกลัวอยู่ไอ้นี่ รีบๆนอนซะ